สวัสดีครับ จากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ เอาก่อนจะไปดู สรุปล่างนะครับกับฝากคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาดังต่อไปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายใดทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ มาเบิ่งกันนะครับ วันนี้สิสรุปล่างนะครับ อันนี้คือชุดเต็มล่างนะครับ อันนี้เป็นชุดเต็มล่างเด้อพี่น้องเด้อ ชุดเต็มล่าง ชุดเต็มล่างนี่ก็หลายชุดหลายสูตรนะครับ 5-6 สูตรนะครับ แล้วก็จับมาได้7 9 1นะครับ เด่นที่7กับ9หลักหน่วยมี5 7 9 1อีกคือกันนะครับ หลักหน่วย เราจับมาเป็นตาราง 7 5 7 7 7 9 7 1 9 5 9 7 9 9 9 1 1 5 1 7 1 9 1 1นะครับ แล้ว จับมาเป็นตัวร่องก็คือ9 1 1 1แล้วก็7 5 9 5นะครับเพียงคือได้ตัวนี้ได้ตัวนี้ก็คือเป็นมีแต้มนะครับ แต้ม เอาแต้มมาจับนะครับ เอาแต้มมาจับ แต้มก็คือได้ เด่นที่สุดก็คือ0กับ2แต่ว่าเอามาอีกชุดหนึ่งก็คือ4เป็นตัวร่องนะครับ เขาแต้ม2ก็คือ7 5 7 5มาเป็นตัวหนึ่งตัวเด่นนะครับ อันนี้แต้ม0นะครับ แต้ม0ก็คือเป็น1991แต้ม2กับ11นะครับ11แต้ม4ก็คือ77กับ95นะครับ95บันอาจารย์นครเพ็ญเป็นคือเอาตัวร่องตัว95มาใส่นี่มาเป็นตัวร่องเด่น ก็คือว่า เลขท้ายมัน เป็น5นะครับ เป็นรูปเลขคี่นะครับ ก็เลยเอามาเป็นตัวร่องมาใส่นะครับ ถ้าว่ามักชุดนี้ก็เอาชุดนี้ก็ได้หรือว่าในชุดนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวจังเสียอธิบายที่หลังนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นชุด มาครบล่างนะครับ อันนี้มาครบล่าง มาครบล่าง มาครบล่าง2 4 5 7 8นะครับ จับด้วยแต้มนะครับเนี่ย แต้มชุดนี้จะมี02 02นี่จะเป็นแต้มที่เด่นที่สุดนะครับ02มันก็ได้ที่28นี่อย่าลืมว่าติดในสี่หางอันตรายนะครับ บนนะครับ48 57 58นะครับ อันนี้คือมาครบล่างนะครับ มาครบล่าง นะครับ แล้วก็อันนี้ก็มามีมาที่ว่าคัดเด่นออกจากดับเนี่ยครับ คัดเด่นออกจากดับนะครับ คัดเด่นออกจากดับนี่ก็คือ ได้อยู่ 1 2 3 8 ชุดนะครับ8ชุดแล้วเอาแต้มจับนะครับเอาแต้มจับก็คือมี ที่มันติดมาตลอดก็คือ7557เนี่ยครับมันจะติดอยู่ในแต้มตลอดนะครับมันจะติดอยู่ในนี้ตลอดนะครับ แม้กระทั่งคู่เงินนะครับอันนี้คู่เงินนะครับคู่เงินของอาจารย์นครเพ็ญนะครับ แต้มนี่ บ่แม่นหน่อยๆงวดนะครับอันนี้อาจารย์นครเพ็ญเฮ็ดมาแค่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11งวดนะครับประมาณ20กว่างวดครับแต้ม นี่ งวดนี้ก็คือ แต้มนี่คือ ชนกันที่เลข2คือเป็นแต้มเด่นที่สุดคือเลข2แต้มเด่นก็คือนี่ มันเลขจะมาร่วมกันได้2แต้มก็คือ75เห็นไหมครับ75 93นี่ก็เป็นแต้ม2นะครับ แต่ว่าที่เด่นที่สุดก็คือ75ครับ นะครับ อันนี้ เป็น ชุดล็อกมีที่มานะครับอันนี้ก็เข้าอยู่ทุกงวดนะครับ เข้าทุกงวดนะครับอันนี้10กว่างวดแล้วครับ งวดเมื่อกี้นี่ก็ มาเห็นไหมครับเนี่ย446นะครับ หลายงวดนะครับที่เฮ็ดมานี่คือว่าเฮ็ดมาให้เบิ่งซื่อๆนะครับอันนี้ก็จะ91 46นะครับว่ามันบ่าน้อยเดียวนะครับมันมาเข่านะครับ งวดนี้ก็เข่านะครับ งวดนี้ก็ได้อยู่ที่ มีอยู่75นะครับถ้าเป็นเลขล่างที่มีอยู่7591นี่มาเนี่ย นะครับ7591เนี่ยครับ มันยังมาติดโผอยู่เนี่ยอันนี้เป็นชุดบนล่างนะครับนี่ นะครับ เพียงได FC เอาให้เบิ้งแล้ว อันนี้คือสรุปล่างมาให้เบิ้งนะครับสรุปล่างนะครับ หรือว่าถ้าบ่มักในชุดนี้ก็ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับอันนี้คือเป็นชุดล่างเต็มนะครับแล้วก็ คัดมาแล้วก็คือเป็นชุดนี้นะครับ นี่ครับ ชุดล่างเต็มเต็มล่างนะครับ ชุดล่างเต็ม นะครับ บานี้ก็ ถ้าเป็นสี่หางอันตราย ก็คือเป็นชุดนี้นะครับ นี่คือว่าเป็นชุด คัดมาแล้วนะครับสี่หางอันตราย สี่หางอันตรายนี้มีบนมีล่างนะครับ นี่ก็ยังชุดนี้เห็นป่ะ ชุดนี้ก็ติดบนนะครับติดบนติดล่างนะครับ46นี่ก็ติดแต้มนะครับ อันนี้เป็นชุดล็อกมีที่มานะครับ นี่คือจังมาครบล่างสิครับ อาจจะขึ้นบนน้ำก็ได้นะครับเห็นบ่ครับ28ก็มีนะครับ28 28นะครับ หาเพียงใดทายนี่ อาจารย์นครเพ็ญก็สรุปให้เบิ่งแล้วนะครับสี่หางอันตรายชุดล่างนะครับ หรือถามว่ามักชุดนี้เด้บางสังกะเบิ่งชุดนี้ เข้าตาบ่ถ้าเข้าตาก็จัดหาได้นะครับ ท้ายนี้ก็อาจารย์นครเพ็ญก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องน้องใหม่นะครับแล้วก็เอาไว้พิจารณานะครับ ชอบก็จัดขัดก็ปานก็พานนะครับ อันนี้อาจารย์นครเพ็ญก็ขอกราบสวัสดีครับ